สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูชมพู่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ หน้านี้ไม่ต้องห่อนะคะนี่ค่ะ เมื่อปีใหม่ก็เก็บให้ลูกหลานได้กินกันนะคะ ปีนี้มีดกหลายรุ่นนะคะ ไม่ต้องห่อจะไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงไม่มีตัวมวลที่เจาะหรือว่าแมลงทองแมลงวันทองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกนะคะ เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกกิ่งทุกก้านก็จะออกดอกหมดนะคะ ดอกที่บานเกสรหลุดไปแล้วก็มีนะคะ ดอกที่เกสรยังอยู่ก็มีนะคะกำลังสวยนะคะ เป็นชมพู่สายน้ำผึ้งนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ชมพู่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ สวัสดีค่ะ